ไงเนาะต้นต้นปอนต้นปานต้น สองทุ่มสี่สิบนะคะ วันนี้ก็อาจจะนะ เน็ตค้างไปแล้วนะวันนี้ นะรู้สึกนะ กัง G E G E อะไรนี่แหละ นะเข้ามาแล้วก็นะ นะแล้วก็นะพรุ่งนี้ก็จะไป นะไป อย่าลืมว่าคุณครูเป็นครูภาษาไทยนะ อ๋อชอบซี เนาะต่อหน้ามะพับรับหลังตะโก นะครูหวังก็เลยนะ นะแล้วก็นะพรุ่งนี้ก็จะไป นะไป นะพวกเราจะได้ไม่อะไรนะ นะได้ไม่ต้องไม่ต้องอ่านหนังสือ นะคณะศิษย์เก่านะที่เราได้ นะประสานไป แบบนี้ค่ะ นะวันนี้ไปฟังนะเพจหนึ่ง นะไม่ไม่มีเวลาที่จะมาคุยเล่นกันเพราะว่าเราก็ต้องเร่งสอน วันนั้นนะคะก็คือต่อหน้ามะพับรับหลังตะโก นะ ถึงยังไม่แก่นะคะนะน้องกะเหรี่ยงลงเวทีแล้วใช่ไหมคะลงเวทีแล้วค่ะผอค่ะ นะ ด้วยนะคะดูจนจบเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง นะก็เลยลงแค่นะในในกระปุกที่เอาถ่ายให้เห็นว่าไม่เหมือนกัน ก็จะได้เอาข้อสอบมาตรวจนะคะสวัสดีค่ะคุณนงลักษณ์สุวรรณสม โฮมบุญเฟมิลี่อุ้ยมาแล้ว นะอุ้ยมาแล้วมา ข่าวถ้าเห็นนะยังยังมีวะวนันทิยาเขานาวังเข้า แค่ลูกตะโกนะคะเป็น ขนุนหรือเปล่าเนาะ ซุปขนุนหรือว่าเป็นเพราะนะแจ่วฮ้อนพิมพ์คอมเมนต์นะคะพิมพ์คอมเมนต์นะให้ครูหวัง เนาะ ใช่ไหมคะป้ามุ่งนะป้ามุ่งพอจะทราบนะ ใช่นักเรียนเราหรือเปล่าอ่าถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นนะเพื่อน เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าคิดครูก็จะตรวจหลังหลัง สอบกลางภาคนู่นแหละ นะก็เลยลงแค่นะในในกระปุกที่เอาถ่ายให้เห็นว่าไม่เหมือนกัน ที่นะที่กดไลค์มาให้นะคุณครูเมตตาหรือเปล่าคุณครูเมตตาให้เดานะว่าครูหวังชอบซีรีส์ชอบดูซีรีส์ ไปขอเลื่อนนะคะไปขอเลื่อนในในกิจกรรมที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะอันนี้เกลือนะปรากฏลืมหมดเลยนะ นะแต่อันนี้คือรัฐบาลประกาศว่าให้มาชดเชย บางทีฟังแค่ ได้ลาบไก่นะเขาทำลาบไก่นะเป็นไก่บ้านว่าอย่าง มาได้ ดอกกะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอกนะ นะสิ้นปีแล้วนะครูหวังก็นะขอนะ แต่พอย้อนหลังไปสัก เอ่อ ห้า เน็ตค้างไปแล้วนะวันนี้ นะรู้สึกนะกัง นะดูไปนะคะก็ดูคือคืออย่างทำล้างถ้วยล้างจาน นะสวัสดีค่ะคุณครูแฟน ไหนนะเพราะบางทีถ้าเราทำผิดกฎก็อาจจะถูก ถูก มาคุยคุยคุยกันกับครูหวังนะคะ วันนี้นะจะเปิดเราเนาะนะแนวปฏิบัติของเราครูหวังขอเวลา ไอ้กลับบ้านบอกค่ะ อ่า สวัสดีนะคะขอบคุณ อันนี้ก็ไม่ได้พักลูกไม่ได้พักเพราะว่าจะต้องเป็นรั้วของชาติเนาะก็ต้องนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นะแต่อันนี้คือรัฐบาลประกาศว่าให้มาชดเชย จะลงลงเวทีที่ อ่าสวัสดีค่ะคุณครูเลดี้เล นะถ้าอยู่หลายๆคนแล้วก็คอมเมนต์สลับกัน นะคะได้ได้